เช็คด่วน เปิด สาม อันดับราศีปลายปี สองห้าหกแปด ต้องระมัดระวังเรื่องอะไรเป็นพิเศษ สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่าน เมื่อก้าวเข้าสู่ช่วงปลายปี สองห้าหกแปด ดวงดาวจะมีการเคลื่อนย้ายครั้งสำคัญ จะส่งผลให้หลายราศีมีการเปลี่ยนแปลงทั้งในด้านดีและด้านที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น วันนี้เรามาดู สาม อันดับราศีที่น่าจับตาและจะต้องระมัดระวังในช่วงโค้งสุดท้ายของปีนี้กันนะครับ ราศีแรกอันดับหนึ่งได้แก่ชาวราศีกัน สำหรับชาวราศีกันคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนไปจนถึง สิบหก ตุลาคม การเงินและการลงทุน ชาวราศีกันจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินเป็นพิเศษในช่วงปลายปี สองห้าหกแปด ที่จะมาถึงนี้ เพราะมีเกณฑ์ที่จะถูกเบี้ยวถูกโกง หรือเกิดปัญหาจากการทำธุรกรรมทางด้านการเงินที่อาจจะขาดความรอบคอบ การลงทุนมีความเสี่ยงสูง ควรหลีกเลี่ยงการให้คนอื่นหยิบยืม หรือการค้ำประกันต่างๆ เพราะอาจจะสร้างความเดือดร้อนมาให้ตนในภายหลังได้ การทำเอกสารสัญญาต่างๆ จะต้องตรวจสอบให้ละเอียดถี่ถ้วน ทางด้านความรักความสัมพันธ์ ความรักของชาวราศีกันในช่วงนี้ค่อนข้างเปราะบาง อาจจะมีเรื่องวุ่นวายใจเข้ามาทดสอบความสัมพันธ์ สำหรับคนที่มีคู่ก็ต้องระมัดระวังปัญหาจากบุคคลที่สามหรือความไม่เข้าใจกันที่อาจจะบานปลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ ส่วนคนโสดเสน่ห์แรงในช่วงนี้มีคนเข้ามาให้เลือกมากมาย แต่ต้องใช้สติในการพิจารณาให้ดี เพราะอาจจะเจอคนที่ไม่จริงใจ หวังเพียงผลประโยชน์จากเราเท่านั้น ทางด้านสุขภาพ ให้ชาวราศีกันระวังในเรื่องของความเครียดสะสม ที่อาจจะส่งผลต่อสุขภาพกายโดยรวม รวมถึงโรคที่เกี่ยวกับระบบช่องท้องและลำไส้ ควรหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ และทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายความกังวลนะครับ ต่อมาอันดับที่สองได้แก่ราศีมังกร สำหรับชาวราศีมังกรคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมไปจนถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ดวงทางด้านการงาน ชาวราศีมังกรอาจจะต้องเผชิญกับความขัดแย้งในที่ทำงาน โดยเฉพาะกับผู้บังคับบัญชาหรือผู้มีอำนาจเหนือกว่า ชาวมังกรควรจะใช้ความสุขุมรอบคอบในการสื่อสารและแสดงความคิดเห็น เพื่อหลีกเลี่ยงการประทะที่อาจจะส่งผลเสียต่อตำแหน่งหน้าที่การงานของตน นอกจากนี้ชาวมังกรจะต้องระวังปัญหาที่อาจจะเกิดจากเพื่อนหรือคนใกล้ชิดที่อาจจะนำความเดือดร้อนมาให้ตนนะครับ ส่วนดวงชะตาทางด้านความรัก ชาวราศีมังกรเป็นอีกหนึ่งราศีที่ต้องใส่ใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คนที่มีคู่อยู่แล้วอาจจะมีปากเสียงกันบ่อยครั้งจากเรื่องเล็กๆน้อยๆ ควรหันหน้ามาพูดคุยกันด้วยเหตุและผล พยายามทำความเข้าใจซึ่งกันและกันให้มากขึ้น สำหรับคนที่ยังโสดอยู่นั้น อาจจะเจอคนที่ใช่คนที่ถูกใจ แต่จะต้องระวัง อาจจะเจอคนที่มีเจ้าของหรือคนที่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์บางอย่างนะครับ ส่วนดวงชะตาเกี่ยวกับสุขภาพของชาวราศีมังกรในช่วงนี้ ชาวมังกรควรจะดูแลสุขภาพเกี่ยวกับกระดูกและกล้ามเนื้อเป็นพิเศษ อาการปวดเมื่อยตามร่างกายอาจจะกำเริบได้ง่าย ควรหาเวลาออกกำลังกายเพื่อสร้างความแข็งแรงและยืดหยุ่นให้กับร่างกายนะครับ ต่อมาอันดับที่สามนะครับ ได้แก่ชาวราศีมีน สำหรับชาวราศีมีนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคมไปจนถึง สิบสอง เมษายนนะครับ ดวงชะตาโดยรวมของชาวราศีมีน อิทธิพลของดาวเสาร์ที่เข้ามาในดวงชะตาอาจจะทำให้ชาวราศีมีนนั้นรู้สึกอึดอัด รู้สึกกดดัน และเจอกับบททดสอบเข้ามาในชีวิตหลายด้าน ต้องใช้ความอดทนและความพยายามอย่างสูงในการผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปให้ได้นะครับ ส่วนดวงชะตาเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทอง ในช่วงนี้ชาวราศีมีนมีเกณฑ์เสียเงินก้อนโต เกี่ยวกับเรื่องที่อาจจะไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้น ดังนั้นแล้วควรวางแผนการเงินให้รัดกุม และมีสติในการใช้จ่ายทุกครั้ง หลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงและการเสี่ยงโชคที่อาจจะโลภมากจนเกินไป เช่น ซื้อหวยชุด ซื้อลอตเตอรี่ชุดใหญ่ๆ ในแต่ละครั้งอาจจะทำให้เสียเงินโดยเปล่าประโยชน์ ถ้าใครที่ชอบเสี่ยงก็เสี่ยงทีละเล็กๆน้อยๆใบสองใบให้พอนะครับ ส่วนดวงชะตาเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ ชาวราศีมีนค่อนข้างอ่อนไหวง่ายอยู่แล้วนะครับ ช่วงปลายปีนี้อาจจะมีความเปราะบางทางอารมณ์มากขึ้นเป็นพิเศษ ชาวราศีมีนจะต้องระวังปัญหาความรักที่อาจจะเกิดจากความน้อยอกน้อยใจหรือความไม่เข้าใจซึ่งกันและกัน พยายามใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ในการตัดสินปัญหาต่างๆ ถ้าเกิดปัญหาความขัดแย้ง ต้องใจเย็นพยายามหันหน้าปรึกษาเปิดอก คุยซึ่งกันและกันจะดีที่สุด ถ้าเจอสถานการณ์ที่ตึงเครียดสถานการณ์ที่จะต้องปะทะให้หลีกเลี่ยงไปก่อน รอให้อีกฝ่ายใจเย็นแล้วค่อยกลับมาปรับความเข้าใจกันจะดีที่สุด คำแนะนำนะครับสำหรับ ทั้งสามราศีที่กล่าวมานะครับ ควรจะมีการสวดมนต์ไหว้พระทำบุญ หรือทำกิจกรรมที่จะช่วยให้จิตใจของตนนั้นมีความสงบ มีความผ่อนคลาย ถือว่าจะเป็นเกราะป้องกันและช่วยเสริมดวงชะตาให้เรานั้นดีขึ้นปรับร้ายกลายเป็นดีนะครับ สรุปปิดท้ายนะครับ สามอันดับราศีที่ต้องระวังเป็นพิเศษในช่วงปลายปี สองห้าหกแปด อันดับหนึ่งคือชาวราศีกัน อ่าเขาเรียกว่าเสี่ยงอาจจะถูกโกงหรือมีปัญหาในเรื่องของการเงินห้ามให้คนอื่นหยิบยืมนะครับ ส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์เปราะบางนะครับ อาจจะมีมือที่สามเกิดขึ้น แต่ไม่ใช่กับทุกคู่ทุกคนนะครับ ก็ขอให้คนที่มีคู่อยู่ก็ดู ดูแลความรักความสัมพันธ์ของตนให้ดี ส่วนสุขภาพก็ระวังความเครียดนะครับ อันดับที่สองได้แก่ชาวราศีมังกรนะครับ ในเรื่องของการเงิน มีการเงินการงานนะครับ ก็มีเรื่องอาจจะเกิด การใช้จ่ายแบบกระทันหัน ส่วนเรื่องของการงานอาจจะขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ในองค์กรได้นะครับ และสุดท้ายชาวราศีมีนโดยรวมแล้วอาจจะเจอแรงกดดันเข้ามาหลายด้าน ในเรื่องของการเงินก็มีเกณฑ์ที่จะเสียเงินไปกับสิ่งที่ไม่คาดคิดนะครับ ทั้งสามราศีที่เข้ามารับฟังก็ฟังเป็นกุศโลบายฟังเป็นแนวทางนะครับ ไม่ใช่ดวงชะตาส่วนตัวของเรา แต่เราฟังไว้เพื่อนำสิ่งที่ทายทักสิ่งที่เตือนไปไประวังไปปรับไปแก้ก็จะเป็นการดีต่อชีวิตของเรานะครับ สุดท้ายนี้ถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้ฟังแล้วรู้สึกว่าดีโอเคก็ช่วยกันกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ